ตอนที่โมอ่ะขึ้นมาจากน้ำตอนแรกสภาพไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรอ่ะเหมือนคนนอนหลับครั้งแรกเลยที่ เอาร่างโมขึ้นมาเนี่ย
โผล่ขึ้นมาโมโผล่ขึ้นมา
จะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นสถาบันเป็นนิติเวช
นิติเวช คุณหมอ
เป็นหมอชันสูตร
ไปถ่าย เป็นหมอชันสูตรเขาจะไปถ่ายภาพ
ชันสูตรเลย
ซึ่งบอกก่อนว่าภาพตอนแรกที่ขึ้นมาตอนแรกเลยอ่ะนะฮะ เป็นภาพของโมนอนหลับ เป็นภาพโมหลับปกติ ไม่ได้มีตาไม่ได้เบิกโพรงไม่ได้มีความแบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม่ได้ยัง ไม่บวมอ่ะ ครั้งแรกเลยที่ เอาร่างโมขึ้นมาเนี่ย
โผล่ขึ้นมาโมโผล่ขึ้นมา
จะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นสถาบันเป็นนิติเวช
นิติเวช คุณหมอ
เป็นหมอชันสูตร
ไปถ่าย เป็นหมอชันสูตรเขาจะไปถ่ายภาพ
ชันสูตรเลย
ซึ่งบอกก่อนว่าภาพตอนแรกที่ขึ้นมาตอนแรกเลยอ่ะนะฮะ
ก็ขึ้นมา
เป็นภาพของโมนอนหลับ เป็นภาพโมหลับปกติ เล่าทีละเรื่องเลย อันดับแรกต้องเล่าก่อนว่า ครั้งแรกเลยนะคะที่นาเจอโมคือเจอที่ท่าน้ำ แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้เจอยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา แล้วก็ไปเจออีกทีคือที่สถาบันนิติเวช ที่สถาบันนิติเวชเนาะคุณเดินเนาะ
ใช่ถูกต้อง
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
เรา ไปเจอกันที่อยู่ในที่สถาบันนิติเวชอะ7 ถึง 8 คน
ที่โรงพยาบาลตำรวจตอ่นนั้นน่ะ
ใช
ร่างกายของโมโดนอากาศแล้วก็โดนลมแล้วก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็หลังจากนั้นไปประมาณ ครึ่งเดือน เรามีโอกาสเราต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังจากนั้นครึ่งเดือนน่ะ เราก็ติดตามคดีอย่างตลอด อันเนี้ยคนไม่รู้เยอะ คนไม่รู้เยอะว่าเราทำอะไรกันหลังบ้านคือหลังบ้านเราก็มีการติดตามว่าบาดแผลมีกี่จุด หรือว่าตอนที่ จะเข้าสถาบันนิติเวชเนี่ยเราก็มีการไปถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอย่างฮิปโปก็จะโทรถามทางนิติตลอดว่าร่างกายโมเจออะไรบ้างมีบาดแผลตรงไหนบ้างอันเนี้ยเราถามมันมาโดยตลอดจนวันหนึ่งเราเจอรูปรูปหนึ่งที่เราได้มาเราไม่ขอบอกแหล่งแล้วกันว่าได้มาจากไหน เขาก็ให้ดูรูปนะฮะว่ารูปสภาพตอนแรกเนี่ยนะฮะ รูปสภาพตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงเราก็ดูรูป พอดูในรูปคือตอนแรกตอนที่โมขึ้นมาจากน้ำตอนแรกเลยคือสภาพ ตาหลับ แต่ร่างกายอ่ะบวมน้ำเล็กน้อยนะฮะแต่พอร่างกายโดนอากาศได้ สภาพที่เราเห็นตอนที่ สถาบันนิติเวชเนี่ยที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว แล้วต้องเล่าก่อนว่าเมื่อวานนี้ที่ไลฟ์สดกันเนี่ยเพราะต้องการให้คนเนี่ย ยังอยากให้คนจับตาเรื่องคดีอยู่ นะคะ ยังไม่ปล่อยเรื่องการของการติดตามคดีต้องบอกก่อนว่าเรื่องคดีโมเนี่ยเราไม่ปล่อยอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ตามตลอดว่ามันมีอะไรผิดปกติถ้าเราไม่พูดเมื่อคืนนี้จะมีประเด็นวันนี้หรือเปล่า ทำไมเพิ่งมาพูดตอนนี้พูดมาตลอดค่ะ พูดมาตลอดนะฮะแต่ว่าต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าบางอย่างตอนที่ตำรวจยังไม่สรุปคดีเรายังไม่พูด เพราะเรามองว่า ถ้าพูดไปแล้วแล้วถ้าตำรวจสรุปมาอีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ตำรวจสรุปคดีออกมาแล้วดังนั้นเราก็พูดค่ะอะไรที่เราสงสัยเราทำกันตลอดอย่างแอนนาโมมีนาฮิปโปเนี่ย ฮิปโปจะคุยกับทางนิติเวช โมมีนาเนี่ยนะฮะมีการโมมีนานาฮิปโปเนี่ย คนรู้ไหมว่าเราไปจำลองเหตุการณ์ท้ายเรือเลยนะว่า เราสามารถนั่งฉี่ได้หรือเปล่าเรือเนี่ยระดับน้ำเนี่ยลงไปเนี่ยสามารถนั่งท้ายเรือได้จริงไหมอันเนี้ยเรา ไปทำกันอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะ และหลายคนเนี่ยพยายามจะไปเขียนว่าเราเข้าข้างสี่คนบนเรือหายไปก่อนค่ะจะฟ้องกันอยู่แล้วจะฟ้องกันอยู่แล้วจะไปเข้าข้างเขาเพื่อ ไม่เข้าข้างนะคะ เราไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้นค่ะ นะคะแล้วสิ่งที่เราทำทุกวันนี้คือเราพยายามทวงความยุติธรรมมาโดยตลอด นะคะ เล่าให้ฟังอย่างนี้หลายคนก็ถามอีกว่าแล้วทำไมปกติไม่เวลาขายของทำไมไม่พูดเรื่องโม ไม่พูดอยู่แล้วเวลาขายของอ่ะไม่เอาแสงตรงนี้มาหาเงิน แล้วบอกเลยว่าค่าตัวจากการออกรายการทุกบาททุกสตางค์แอนนาเอาไปทำบุญหมด นะคะ ดังนั้นอะไรที่เราสงสัยแอนนาโมมินาฮิปโปเราไม่เคยหยุดหาตามหาความจริง นะฮะ ดังนั้นใครก็ตามเนี่ยที่จะมาปั่นมาสลวนเนี่ยนะฮะ บอกก่อนอันนี้พูดตรงๆนะว่าใครจะมาปั่นจะมาสลวนอะไรก็ตามอ่ะ เราพูดตรงนะว่าทุกคนที่ออกมาเกี่ยวกับคดีเรื่องนี้ พูดกันแบบไม่โกหกเนาะอันตรายหมด ทุกคนอยู่ในความอันตรายหมด ไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแต่แอนนาเคยพูดไปแล้วว่าเพื่อนตายทั้งคนถ้าวันนี้ฉันต้องตายเพราะมีใครมายิงหรือว่ามีใครมาทำร้ายร่างกายหรือมีใครมาเล่นสกปรกใช้วิธีอะไรก็ตามเราก็ไม่สนใจเราบอกแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่แอนนาอยู่ฮิปโปอยู่พุดเดิ้ลอยู่โมมินาอยู่ไม่รู้หรอกว่าเราต้องเสี่ยงกับอะไรบ้าง ดังนั้น คุณสามารถพูดได้ทุกเรื่องเลยว่า เนี่ยไปเข้าข้างเขาแล้วเพราะว่ากลัวนู่นกลัวนี่ถ้ากลัวไม่พูดตั้งแต่วันแรกค่ะ สิ่งที่เราทำคือเราไม่เคยกลัวที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้เพื่อนค่ะ